อันนี้นะครับมี mvc.pdf ขึ้นมานะผมจะเป็นสไลด์ไม่กี่หน้า แต่ว่าจะเขียน flow นะครับในการที่คุณจะพัฒนาแอปพลิเคชันโดยบน Android โดยใช้ MVC ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปอะไรก็ได้จะอยู่ใน step แบบนี้หมดนะครับ ผมจะสรุปเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ผมจะย้ำนะครับ MVC นะครับก็ in action ตัวนี้นะครับนี่จะมี step ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะ เขียนโปรแกรมอะไรก็ตาม จริงๆ จะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตาม ไม่ต้องเป็น Android ก็ได้นะครับ จะเป็น iOS เป็น Windows Mobile Symbian เขียน .net ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณจะ follow ตาม MVC นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละระบบจะใช้อะไร Windows มันจะเป็น MVVM นะครับ ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเอาหลักๆเป็น MVC เริ่มต้นนะครับ Design และ Implement Model นะครับ ผมบอก Design Implement ก็คือ คุณต้องรู้ว่าโมเดลคืออะไร ผมย้ำแล้วนะครับ ผมก็เจอหลายคนว่าเอ้ย บางทียังมองไม่ขาดว่าอะไรมันคือโมเดลของระบบนะครับมองก่อนว่าคืออะไร จากนั้นนะครับนี่สำคัญอันที่สองนะครับ เลือกนะครับและ implement นะครับ mechanism ในการจะ notify event นะครับ ของโมเดลไปที่ controller นี่สำคัญมากเลยครับ ที่ผมทำให้ดูเป็นวิธีหนึ่งเท่านั้นที่ผมเลือกขึ้นมานะครับ บน Android มีอีกหลายวิธีที่สามารถทำได้ แต่มันจะ advanced เกินไปนะครับ เดี๋ยวจะงงไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ simple ที่สุดนะครับ แล้วก็บอกง่ายที่สุดหรือเปล่า ง่ายที่สุดแต่ประสิทธิภาพไม่ได้ดีที่สุดนะครับ มีข้อจำกัดหลายอันเดี๋ยวผมจะพูด ให้ฟังต่อไปนะครับ อันนี้เราเลือก mechanism แล้ว เราใช้วิธีการ implement interface นะครับทำ callback นะครับทำ listener ขึ้นมา นี่เราเลือกขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ในตัวอย่างนะครับ จากนั้นเราเข้ามาดีไซน์นะครับ แล้วก็ implement view อันนี้ง่ายนะครับ design implement view ง่ายมาก ไม่ยากนะครับ คุณไปกลับไปไปนั่งเปิดเปิด อ่านก็ดูก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรครับ view ง่ายนะครับ ดังนั้นเรามาส่วนของการ implement controller นะครับ ดังนั้นค่อยๆกลับมาที่ controller controller เราทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราทำ MVC เริ่มต้นเราจะ handle นะครับ user input นะครับ from view นะครับ ในตัวอย่างที่เราทำเนี่ยเราจะ handle event input รูปแบบเดียวใช่ไหม on click จริงๆมีอีกหลายแบบนะครับ มีอีกหลายแบบ เดี๋ยวเรา ในวันหลังๆไปเนี่ยมันจะมี event หลายๆหลายๆแบบนะครับ อันนั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณจะพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือนะแพลตฟอร์มอื่นนะคุณก็ต้องรู้mechanism ต่างๆ มันทำยังไงนะครับ ว่าคุณจะ implement mechanism ในการ notify เนี่ยครับ event จากโมเดลไปที่ controller ทำยังไง แต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละ ค่ายเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันนะครับ การรับ input event input ทำยังไง โอเคไหมครับ ผมก็ต้องไปรู้มาศึกษาในแพลตฟอร์มนั้นทำยังไง Android ผมก็ทำให้ดู 3 แบบ โอเคไหมครับ ในการที่ทำกด 1 ปุ่มเนี่ยทำได้ 3 แบบนะครับ จากนั้นคุณทำอะไรต่อ เมื่อมีการ กดปุ่มหรือรับอีเวนต์อะไรก็ตามเนี่ย ส่วนมากสิ่งที่ทำตามคืออะไรครับ หน้าต่อของโปรแกรมต้องเปลี่ยนด้วยอะไรสักอย่างคุณจะ generate input หรือว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเราทำคือเราจะ manipulate model นั่นคือเปลี่ยนค่าในโมเดล โอเคไหมครับ เราทำแค่นี้ จากนั้นเนี่ย ตัว controller เนี่ยซึ่งนะครับ จะถูก bind เข้ากับโมเดลตาม mechanism ที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ ตัวเนี้ย controller ก็จะได้รับ notify เนี่ยกลับมาเราก็จะ handle บนค่านะครับ notify ที่ได้รับจากโมเดลเนี่ยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็จะ handle ตรงนี้โดยการที่เราจะ sync นะครับ update view ให้ตรงกับสถานะของโมเดล โอเคไหมครับ pattern มีแค่นี้นะครับ MVC โอเคนะครับ ผมก็จะเนี่ยครับ จะเลือกให้นะครับ ก็ผมจะบอกว่า อันนี้ก็brief ไปฟังนะครับ โมเดลคืออะไรโดยส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมก็จะบอกว่าเวลาที่เราจะออกแบบโมเดล เราจะ wrap โมเดลด้วย interface นะครับทำให้มันเป็น high level ที่สุด อย่างที่ผมทำให้ดูตัวอย่าง เราก็จะมี interface ในการ insert ในการ clean ในการ clear ในการ get ค่าต่างๆนะครับ get size get อะไรออกมาจากโมเดลนี่ก็คือจะเป็น wrap ให้ไป นั่นคือหมายความว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยน คุณบอกว่าผมไม่อยากจะใช้ list เนี่ยทำเป็นเก็บ internal data ของโมเดลแล้วเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น database ได้ไหมครับ ผมต้องเปลี่ยน interface ในการติดต่อกับโมเดลหรือเปล่า ไม่ต้องใช่ไหมครับ คุณก็เปลี่ยน data structure ที่ใช้เก็บ internal data ของคุณนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าผมทำอย่างนี้แล้วผมเปลี่ยนไปใช้ database ทำยังไงนะครับ interface ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ คือ controller ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของโมเดลเลย โอเคไหมครับ ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของโมเดลเลย เราเปลี่ยนไส้ในของโมเดลได้ด้วยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับบอกไปแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยเราก็ใช้ database โมเดลเดี๋ยวจะพูดถึงในครั้งต่อไปนะครับ อันนี้เป็น pattern ที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะเขียนเป็นโครงคร่าวๆไว้นะครับ นี่เป็นสำหรับ Android นะครับสำหรับ Android Java และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ simple ที่สุดคือการใช้ interface นะครับทำ callback นะครับ pattern แบบนี้ดูในตัวอย่างได้นะครับ ผมไม่พูดแล้วครับ แล้วก็ส่วนของ controller นี่ครับผมก็จะสรุปไว้ให้ ก็มี 2 แบบนะครับทำแบบใช้เป็น anonymous object instantiation นะครับ หรือว่าจะทำเป็นแบบปกตินะครับ ไม่ได้ทำเป็น anonymous ให้ class นะครับ activity implement ตัว interface เองนะครับทำได้ 2 แบบสรุปให้นะครับ มาดู limitation นะครับ ข้อเสียนะครับ มันไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ผมบอกแล้วไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการนี้นะครับ ข้อเสียคือว่า โมเดลเนี่ยถูกจำกัดได้มีแค่ observer ตัวเดียว คือคนที่สนใจการเปลี่ยนแปลงของโมเดลหนึ่งตัวนะครับตอนหนึ่งช่วงเวลาเท่านั้น เพราะว่าในการ set listener เนี่ยมันเซตปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าผมมีอีกคนหนึ่งอยากจะรู้ set listener มันจะทับจริงไหมครับ คนล่าสุดที่เซตเนี่ยจะได้รับ listener ตัวนั้นไป โอเคไหมครับมันทำมากกว่าหนึ่งตัวไม่ได้คุณใช้ pattern นี้นะครับ แต่วิธีการแก้ก็มีนะครับ คุณอาจจะใช้เป็น list ของ listener ก็ได้ โอเคนะดังนั้นคุณก็ต้องมี interface ในการ maintain ตัว listener อีกทีหนึ่งแทนที่คุณจะ set เฉยๆคุณก็เป็น add ทำตัว listener เนี่ยให้กลายเป็น list แทนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าความซับซ้อนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีสุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือโมเดลและ controller ต้องอยู่ใน process เดียวกัน คนนี้ก็เฮ้ย process เดียวกัน มันแยก2 process ได้ด้วยหรือเปล่าครับ ได้นะครับ Android นี่เป็นระบบปฏิบัติการที่ advanced เรื่องนี้มากที่สุดนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีระบบไหนเลยนะครับ ที่1แอปพลิเคชันจะแตกได้มากกว่า1 process มี Android อันเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็คงจะไม่ได้สอนด้วยนะครับ <laughs> advanced เกินไปนะครับ คุณสามารถแตกว่ามากกว่า1 process ในแอปพลิเคชันเดียวกัน1 process ไม่ใช่ thread นะครับ คือ process ของแอปของ process ใน Linux เลยถ้าใครใช้ Linux จะรู้ครับ คุณแตก process ออกมาได้ ไม่ใช่ thread นะครับ แยก process กันได้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครในภายภาคหน้านะเป็นไปได้คุณอาจจะเขียนโปรแกรมไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่าจะรู้ว่ามันมีแตกได้มากกว่า1 process ก็ให้รู้ไว้ว่าวิธีการนี้ใช้ไม่ได้ในการข้าม process นะครับถ้าข้าม process คุณจะ notify สมมติว่ามันมีการอัปเดตโมเดลเนี่ยที่ process อื่นครับ controller อีก process หนึ่งมันจะรับข้ามกันไม่ได้นะครับ จะรับข้าม notification ข้ามกันไม่ได้นะครับดังนั้นผมก็จะมี approach อื่น แต่จะไม่สอนนะบอกว่าเฉยๆว่ามันมีนะครับ ในการที่คุณจะ notify นะครับโมเดลนะครับ การเปลี่ยนแปลงของโมเดลข้าม ไปให้ทางยัง controller ได้ครับ จะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า content observer นะครับ content observer ตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถ notify ข้าม process ได้นะครับ เป็น mechanism โดยเฉพาะของ Android ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในน่าจะเป็นครั้งที่สุดท้ายนะครับ จะพูดถึงตัว content observer นะครับ พูดถึง content observer ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า event manager นะครับ event manager ตัวนี้คิดว่าคงไม่สอนครับ แต่ว่าผมเป็นตัวที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับ ชอบใช้ที่สุด แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้ง่ายที่สุดด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะ depend on กับ library ภายนอกที่ชื่อว่า RoboJuice นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่สอนเหมือนกันนะครับ เป็นขั้น advanced ครับ ตอนที่ผมสอนนิสิตที่คณะก็คือจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วผมถึงจะเอา RoboJuice เข้ามา เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เป็น standard Android ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะสอนเท่าไหร่นะครับในทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับ คิดว่าจะเป็นซีเรียสนะครับ แบบว่าเป็นอยากเป็น Android developer ที่ดีนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ไปอ่านเพิ่มนะครับ RoboJuice นะครับ keyword ตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ เป็น library ที่ คนพัฒนา Android เป็นอาชีพนะครับเขาผมว่าใช้กันเกือบทุกคนนะครับ แล้วก็คือแล้วต้องสนใจตามเทคโนโลยีด้วยนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครไม่สนใจก็เขียนแบบเดิมไม่ได้ อันนี้จะทำให้คุณเขียน Android ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ RoboJuice นะครับ ถือว่าถ้าเกิดใครสนใจเป็นนอกรอบอยากจะรู้นะครับ ว่าเอ้ยแบบที่ผมสอนเนี้ย basic เกินไปแล้วนะครับ ผม advance แล้วนะครับ อยากจะรู้ ที่เขาแบบทำกันจริง ๆ ที่เป็น professional จริงๆครับ RoboJuice ใช้ไงมาถามได้นะครับ ถามได้ โอเคนะครับ มีสรุปไหมครับ เดี๋ยวเราจะ ห้องจะมีใช้ต่อตอน6:30นะครับ ดังนั้นก็เหลือประมาณ15นาที หรือใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติม ที่เกี่ยวกับทฤษฎีนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ bug run ไม่ออก run bug ไม่ออกเดี๋ยวจะมี TA มาช่วยนะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีในการ เขียนโปรแกรมของ Android นะถามได้นะครับ มีไหมครับ โอเคมีไหมครับ โอเคครับก็ ถ้าใครสนใจจะเรียนต่อนะครับ <laughs> แล้วก็อยากจะ follow ตามนะครับ ไปทำ โปรเจกต์มาให้ได้เพราะผมจะ based on โปรเจกต์ของเดิมของคุณไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เนี่ยโปรเจกต์ตัวอย่างผมจะไม่มีสีทุกอันนะครับ ผมจะไม่มีสีไม่มีขนาด นะครับ โอเคป่ะแต่ว่าในข่าวครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะเพิ่มความสามารถต่างๆ based on สิ่งที่คุณทำไปในวันนี้นะครับ ดังนั้นกลับไปทำมาให้ได้นะครับ ดังนั้นจะได้ตามกันได้ติดจะได้follow ตามกันไปได้ตลอดทั้ง อีก2วันที่เหลือนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามานั่งฟังแล้วไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ <laughs> โอเคนะ โอเคนะครับ กลับไปทำนะครับ ให้ได้นะครับ งั้นก็วันนี้ก็ มานี้ครับถ้าใครยังอยากจะถามต่อก็ได้อีกประมาณ10นาทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีอะไรก็กลับได้เลยนะครับประมาณนั้น